นี่ไม่รู้จะมีคนรีวิวเยอะหรือเปล่านะ อันนี้เป็นหลอดไฟนะครับ หลอดไฟที่สามารถเปลี่ยนสีได้ครับ เป็น LED อาร์ จี บี นะครับ ตัวรีโมทนะครับนี่เปลี่ยนไฟได้นะครับแดงนะครับ สีเขียวนะครับ สีน้ำเงินนะครับ สีฟ้า เออสีม่วง โอ้โห ตาเพี้ยนหมดแล้ว อ่ะ ใครสนใจก็กดในตะกร้าเหมือนเดิมครับ <laughs> คือมันดีจริงนะครับ มีปรับได้ด้วยนะฮะ คือปรับสว่าง ปรับมีโหมดนะครับ อ่า มีลูกเล่น อ่ะ ลูกเล่นนะฮะ ลูกเล่น อ่า เห็นว่าเปลี่ยนไฟไปเรื่อยๆ อ่ะ หรือว่าจะเป็นลูกเล่นแบบนี้ เขาก็จะมีอะไรของเขาอย่างเงี้ย ค่อยๆเปลี่ยน อ่ะ อย่างงี้สีขาวนะฮะ ลองไปใช้ดูนะฮะ ผมว่าใช้ได้เลยเนี่ย เอาไปอ่านหนังสืออย่างเงี้ยนะครับ มันแล้วแต่สถานการณ์ที่คุณใช้นะฮะ บางทีเราอ่านหนังสืออาจจะได้ไฟขาวใช่ไหม หรือเป็นไฟเหลืองๆอุ่นๆแบบนี้ใช่ไหม แต่ถ้าแบบบางทีคุณแบบ เอออยากให้ห้องมันดูแบบเฟี้ยวๆ หรือว่าแบบดูหนังอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณก็กดไป อ่ะ ไฟสีแดงเงี้ยใช่ไหม สีแดงนี่คือแบบว่าถ้าตอนกลางคืนคือแบบครึ้มจัดเลยนะ คือแบบดีดีมากนะครับ ก็อยากให้ไปลองดูนะฮะ กับตัวนี้เลยนะครับ นี่หน้าตามันเป็นอย่างนี้นะครับ ไปกดกันได้เลยในตะกร้านะครับผม